สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนสามช่าท่านครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูน้องปอนะครับเมื่อได้ยินเสียงสามช่าแล้วน้องปอจะทำไงนะฮะ เดี๋ยวน้องปอมาฟังสามช่านะครับผมอ่ะ ฟังจัด จัด เต้นด้วย มือด้วย มาเต้นต่อ ยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้มเข้ากล้องได้ จัดต่อเต้นต่อ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วพักเบรกหน่อยครับพักเบรก หิวน้ำมาลูก ฮะ
เต้นต่อแล้ว
จัดต่อจัดต่อจัดต่อ จัดหน่อยอีกหนึ่งเพลง อ่ะ <laughs> โอเคครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วนะ ฟังสามช่าแล้วก็เต้นนะครับผม ยกโป้ด้วยแล้ว เยี่ยมเยี่ยม
โอเคโอเค
เยี่ยมเยี่ยมโอเค
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
บ๊ายบาย